และดิฉันค่ะก็จะประกาศรางวัลรองอันดับ สอง Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะซึ่งก็มีทั้งหมด สาม รางวัลค่ะและรางวัลที่ประกาศเนี่ยไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนนะคะ และสำหรับรางวัลรองอันดับ สอง Miss Teen Thailand สองพันสิบเอ็ด by Suzuki Gelato รางวัลแรกได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบสี่ ค่ะอนิตสุวิทย์หรือน้องไม้ค่ะ
ครับผม ยินดีด้วยนะฮะ ต้องขอเรียนเชิญนะครับ คุณอมรมีมโน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Caltech Advanced จำกัดมหาชน ให้เกียรติมอบรางวัลบนเวทีด้วยครับ ขอเชิญครับ
ค่ะ
มองท้องฟ้านั้นอยู่แสนไกล มองเห็นดวงดาวมากมาย
ตอนนี้ก็คือน้องหมายนะคะ
คว้า ไว้ใน
หมายเลข สิบสี่ อนิตสุวิทย์ค่ะ
จุดหมายยังรออยู่ที่ปลายฟ้า ส่องแสงพรางพราวทั่วท้องนภา กี่คนจะไปถึงณจุดฝัน หากเป็นเราหรือใคร อุปสรรคมากมาย อยากเป็นดาวสดใสในใจของเธอ ให้เราได้ไหม เก็บเอาความอ่อนไหว ซ่อนไว้ในใจที่เปี่ยมด้วยแรงพลัง จากตรงนี้ความฝันก็คงไม่ไกล เรียนรู้จะก้าวต่อไป จะเป็นคนดีของเธอ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ค่ะ ขอขอบพระคุณคุณอมรมีมโนประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Crown Tech Advance จำกัดมหาชนมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม และในลำดับต่อไปนะครับผมขอประกาศรองเอ่อรางวัลเอ่อรางวัลรองอันดับสอง Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รางวัลที่สองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผู้ที่ได้ครองตำแหน่งนี้นะฮะได้แก่หมายเลข หมายเลข เจ็ดครับน้องเบนาซิตเทียรักหรือน้องซิตครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณอัจจิมาเหลืองไพฑูรย์ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดแพนคลินิก บริษัทแพนบิวตี้แคร์จำกัดให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลบนเวทีเลยค่ะ
ที่เปี่ยมด้วยแรงพลัง จากตรงนี้ ความฝันก็ คงไม่ไกล เรียนรู้จะก้าวต่อไป จะเป็นคนดีของเธอ
ต้องยินดีด้วยมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวที่
และ
ก้าวเข้าไปสู่
เรา
ความสำเร็จนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ถือเป็น
หนึ่งใน
คนที่สองนะคะในตำแหน่งนี้
ครับผม
สู่ฝัน หากมี สู่ฝัน
นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณอจิมาเหลืองไพฑูรย์นะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดแพนคลินิกบริษัทแพนบิวตี้แคร์จำกัดครับ
ค่ะ และในลำดับต่อไปค่ะก็จะเป็นการประกาศรางวัลรองอันดับ สอง Miss Teen Thailand สองพันสิบเอ็ด by Suzuki Gelato นะคะ เป็นรางวัลที่ สาม ค่ะ และผู้ที่ได้ครองตำแหน่งนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลข สี่สิบเก้า ค่ะ มาเรีย เฮอร์ชเลอร์ น้องสกายค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องสกายค่ะ
มองท้องฟ้ามี
ครับขอ เรียนเชิญนะครับคุณกสินาพรายมณีตำแหน่งผู้อำนวยการหน่วยธุรกิจบริษัท
มองเห็น
ดี เค เอส เอช ประเทศไทยจำกัดนะครับให้เกียรติมอบรางวัลบนเวทีด้วยครับ
จุดหมาย
น้องสกายนี่ก็เห็นหน้าฝรั่งนี่แต่เมื่อกี้ตอบคำถามพูดภาษาไทยชัดเปรี้ยนะฮะ
ชัดเจนทุกคำนะคะ เป็นความภาคภูมิใจอย่างมาก
กี่คนจะไปถึงณจุด
ยินดีด้วยนะครับ
หากเป็นเราหรือใคร อุปสรรคมากมาย อยากเป็นดาวสดใสในใจของเธอ
ก็ถือเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งนะคะของน้องๆต้องเรียกว่าทุกคนแหละนะคะบนเวทีนี้เลยทั้งห้าคนเลยค่ะ
ความอ่อนไหว ซ่อนไว้ในใจ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณกสินาพลายมณีผู้อำนวยการหน่วยธุรกิจบริษัท ดี เค เอช เอช ประเทศไทยจำกัดค่ะ
เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็เหลือ
ค่ะ
ผู้เข้าประกวดอีกสองท่านเท่านั้นนะฮะ ตื่นเต้นแทนจริงๆนะฮะ ยังไงก็ขอเสียงปรบมือให้เธอทั้งสองท่านอีกสักครั้งนึงครับ
ค่ะ แหมต้องบอกเลยว่าหนึ่งในสองคนนี้เลยค่ะที่จะคว้าตำแหน่ง Miss Teen Thailand สองพันสิบเอ็ด by Suzuki Gelato นะคะส่วนแน่นอนว่าอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะครองตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Teen Thailand สองพันสิบเอ็ด by Suzuki Gelato ไปค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะประกาศผล ผู้ที่ครองตำแหน่ง Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบเอ็ด by Suzuki Gelato ถ้าผมประกาศนะครับ อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นรอง Miss Teen อันดับหนึ่งไปโดยปริยายนะฮะ
ค่ะ
ตื่นเต้นแทนจริงๆ
ใช่แล้วละค่ะ
เอาละครับ แล้วนะครับ ผู้ที่ได้ตำแหน่ง Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบเอ็ด ได้แก่ หมายเลข